ทำเอา FC แฟนคลับค่ะถึงกับตกอกตกใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทอง นักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังของเราคนนี้นะคะ ซึ่งเธอเองเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะก็ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวค่ะ ที่โดนมิจฉาชีพนะคะ ได้โทรมาหานั่นเอง พร้อมกับมีการชวนคุยนะคะ เรื่องเงินดิจิตอลนั่นเองค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าใดๆเนี่ยสิคะคุณผู้ชมค่ะงานนี้เองนะคะ โอ้โห จากที่ FC แฟนคลับเนี่ยต่างก็เป็นห่วงกันไม่น้อย งานนี้เนี่ยก็เปลี่ยนอารมณ์เลยทันทีแหละค่ะคุณผู้ชมคะทำเอา FC แฟนคลับเนี่ยฟินกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่หนุ่มซันวงศธรค่ะ ได้มีการถามสาวแพรวพราวแสงทองนะคะ บอกว่าถ้าเขาไม่พูดเรื่องนี้เนี่ยจะคุยกับเขาอยู่ไหมนะคะ คุณผู้ชมซึ่งงานนี้เองค่ะ คุณผู้ชมคะสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ถึงขั้นตอบเลยละค่ะ บอกว่าถ้าไม่พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยก็น่าจะคุยได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่มีแฟน พร้อมกับบอกอีกด้วยละค่ะว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีแฟนนะคะ แล้วงานนี้ค่ะคุณผู้ชมสาวแพรวพราวแสงทองของเรานะคะ ก็ถึงกับหัวเราะออกมาเลยละค่ะคุณผู้ชมคะและงานนี้เองนะคะ ก็ได้มีเสียงเข้ามาค่ะ บอกว่าโป๊ะแล้วโป๊ะแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมคะงานนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยค่ะว่าสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยก็ออกอาการโป๊ะออกมาให้กับทุกๆคนได้เห็นกันเลยละค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้นะคะ สาวแพรวพราวแสงทองของเราจะโป๊ะเรื่องอะไรกันนะ ไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
เลยว่ามันต้องเป็นมิจฉาชีพ แล้วมันก็พูดจริงๆ
จริงเหรอ
จริง
พูดว่า
พูดเรื่องการลงทุนเงินดิจิตอลแล้วทีเนี้ยบอกว่า
งั้นถ้าเขาไม่พูดถึงป่านนี้จะคุยกับเขาอยู่วะ
ถ้าไม่พูดเหรอ
ใช่
ถ้าไม่พูดถึงเรื่องเงิน คิดว่าน่าจะคุยแบบ คุยได้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้มีแฟน ตอนนี้ก็ไม่มีแฟน
โปล่ะโปล่ะโปล่ะ
เอาเล่าต่อ เล่าต่อ
เดี๋ยว
โปล่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มีแฟน
โปล่ะโปล่ะโปล่ะ
เล่าต่อ
เดี๋ยว
โปล่ะ
ว่าได้บอกอ่ะ
ไม่เขาหมายถึงว่าในช่วงที่เขาโสดไง
คุยได้เพราะเราไม่มีแฟนเราคุยได้
ช่วงนี้โสดไหม
โสด
โสดจริงไหม อย่าหัวที่ไหนอีนี่มันมีพิรุธ
อะไรขับอะไร
อย่าหัวมันมีพิรุธ
ว่าได้ไม่
เอาเรื่องต่อไอ้มันหยามศักดิ์ศรีกัน
แล้วทีเนี้ย อะไร
ล่าสุดเทียงเรียนช่อดอกไม้แล้ว
มันหยามศักดิ์ศรีกัน
เป็นเพราะ FC แท้ๆไปขุดช่อดอกไม้มา
ก็คือตอนนั้นผมรู้จักแล้วไงก็อยากรู้ว่าใคร
ฉันไม่รู้นะ
เอารู้จักแล้วยังไงอ่ะ รู้จักก็ยังไม่รู้จักกันขนาดนี้ป่ะตอนนั้นนะ
หรือว่าเข้ามาพร้อมกันตัดหน้าเรา
แต่นางทักมานะช่วงที่ก่อนที่จะเปิดวงเนี่ยบอกว่า เฮ้ยว่างไหมล่ะ เชิญนะเปิดฤดูกาล
อันนี้เป็น create ผู้บ่าวน้อย
เอาอะผมบอกว่า กระทันหันมากเลยแบบด้วยใจอยากมานะ กระทันหัน
เหรอ
แล้วอยู่ช่อดอกไม้มาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จริงๆ ทางประเด็นเด้อแฟนคลับเด้อ เจ้าทางประเด็นเด้อไม่ใช่ดาว
ใครตามหาช่อดอกไม้ได้ช่อดอกไม้นั้นได้ว่าเป็นของใคร ผมมีรางวัลให้
คือเข้าใจไหม FC ก็เข้าใจว่า
ตามหาผมหน่อยว่าเป็นช่อของใครครับ
FC เข้าใจว่าเป็นของซันแล้วทีนี้ก็มาถามกันอย่างเงี้ย
มันโมเมนต์นะ
แล้วมันไม่ใช่ทีเนี้ยมันก็เป็นปัญหาทีเนี้ย
ไม่ใช่ช่อเดียวนะสองช่อ
หรอมาลงช่อเดียวไง
อะไร
สองช่อล่าสุดสองช่อนะ
เอ็มซีจะไปหาอีกได้บ้านน้ำมือได้อีก
ว่าใคร ของแฟนค่ะไม่เกี่ยว อ๋อ
ผู้หญิงผู้ชาย
ไอช่อหนึ่งน่ะมีคำตอบให้ไอช่อหนึ่งน่ะมีคำตอบให้
เออ
แสดงว่าคุณพูดจริงมาโดยตลอดนะ
จะไม่รู้
แสดงว่าเธอพูดจริง
ไม่
แสดงว่าเธออำ
อำอะไร
เนี่ยผู้บ่าวน้อยมาทำใจฉันเป็นเรื่องจริงฉันเป็นเรื่องจริงเนี่ยแล้วเธอเปลี่ยนประเด็นหรอก
อะไร
ตอนนี้สองช่อไอ้ช่อหนึ่งของใคร
ฉันไม่รู้นะ
อีกช่อหนึ่งของคนเกาหลีผู้ชายเกาหลี
อ๋อส่งมาให้
ใช่
ที่บอกเคย
ใช่
ขออนุญาตครับแม่แพร